ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้เราจะ พามาเยี่ยมชมที่บูธของยังสมาร์ทนะครับเป็นงานกล้วยไข่เมืองกำแพงนะครับ บูธยังสมาร์ทของเรามีทั้งหมด4ล็อกด้วยกันนะครับเนี่ยครับเป็นบูธของยังสมาร์ทนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาเดินเยี่ยมชมนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพามาดูพี่บอยปูนานะครับเป็นยังสมาร์ทปี 63 นะครับ
สวัสดีครับเนี่ยครับ
นี่ครับพี่บอยแห่งสุธีราฟาร์มปูนานะครับ กำแพงเพชรนะครับ
โอ้โห
วันนี้พี่บอยจะมาตำส้มตำนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหอร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะครับลีลาไว้ก่อนนะครับ
หมุนครับหมุนหมุนหมุนครับ
โอ้โห ว่าแล้วไง อันนี้เป็นคลิปแบบเรียวๆนะครับ ต่อไปใส่มะนาวนะครับดูครับสูตรนี้ครับ
นี่ครับ
เราจะใช้ น้ำปลาร้าอะไรครับพี่
โรยเกลือครับโรยเกลือ มือผมล้างแล้วนะครับ
อ๋อ นี่ครับ
นี่ครับ
มะนาวเราจะใช้เป็นมะนาวปูนานะครับ ปลาร้าปูนา นี่ครับ ครับเค็มนัวครับ
โอ้โหนี่ครับ
นี่ครับ
จะกินได้หรือไม่กินได้ไม่รู้แล้วครับนี่ครับลีลาดีไว้ก่อนนะครับ
นี่ครับ ดูครับดูครับ นี่เป็นลีลาการตำส้มตำของยังสมาร์ทปี63ของเรานะครับ
นี่ครับ วิธีนะครับเคล็ดลับในการตำส้มตำนะครับให้ใช้น้ำปลาร้าปูนานะครับคั่วกับเครื่องก่อนนะครับ เนี่ยครับ
อ๋อครับ
อันนี้ครับอร่อยไม่อร่อยนะครับถ้าจะอร่อยนะเป็นชูรสพลัสนะครับแต่นี่เป็นอายิโนโมโตะใช้ได้เหมือนกันครับ ผงนัวใส่นอซ้อนมีไหมครับ
ใส่หลายแซ่บหลายครับ
อันนี้ก็ได้
ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ
อันนี้นะครับพอดีพอดีไม่ต้องหลายมากครับ
ต้องเซ็นเซอร์ไว้ไหมครับเซ็นเซอร์ไว้นะครับ
เซนเซอร์นะครับดูทางนี้นะครับดูทางนี้
ไปดูกันนะครับ
ครับไม่เยอะไม่เยอะครับ เพราะว่า
ห้ามอูหูนะครับ
เคล็ดลับของมันนะครับชูรสยี่ห้อนี้นะครับแต่ต้องเป็นชูรสพลัสนะครับ
อ๋อต้องเป็นชูรสพัดนะครับถึงจะเข้ากับน้ำปลาร้าปูนาของเรานะครับ
ครับ ใช่ครับ น้ำตาลทรายนะครับแนะนำให้เป็นน้ำตาลทรายแดงมิตรผลนะครับถึงจะอร่อยนะครับแต่นี้ใช้ได้เหมือนกันครับไม่เป็นไรมันหาไม่ได้แล้ว
นี่ครับ
ช้อนอยู่ในถุงชูรส อันนี้นะครับหนึ่งช้อนไม่ต้องชิมครับเนี่ยครับ
เขามี
รสชาตินี้ได้แน่นอนครับ
สูตรสำเร็จไว้แล้วนะครับ
ครับ น้ำปลาแนะนำให้น้ำเป็นน้ำปลาอีกขวดน้อยๆคนแบกกุ้งนะครับ มันจะเป็นสูตรสำเร็จนะครับ
อ๋อ อ๋อ
กินได้ไหมเนาะ นี่ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับ ลองชิม จุดเด่นอยู่ที่ปลาร้ามันจะหอมปูครับ
ที่ปลาร้านะครับปลาร้าปูนานะครับ ครับ
ใส่กับอะไรก็อร่อย
สนใจสั่งซื้อได้นะครับ
อ๋ออย่าลืมครับ ปูดองปูดองปูดองครับ
ลืมปู
โอ้ลงทุนเลยครับเมียไม่ว่าครับ นี่ครับ
นี่ครับ สุธีราฟาร์มปูนาเป็นปูดองนะครับ ปูดองสมุนไพรนะครับสนใจติดต่อ่ได้นะครับ
นี แกะเลยครับแกะเลย
พี่บอยส่งทั่วประเทศนะครับเนี่ยครับน้ำปลาร้าปูนาแล้วก็
โอ้
ปูนาดองนะครับ
ปูนาดองนะครับ
มาดูนี่พี่บอยหอมนะครับ
หอมครับ นี่ครับปูนาดองสมุนไพรนะครับ
เนี่ยปูนาดองสมุนไพรนะครับแกะโชว์เลยครับ
แกะโชว์เลยครับแกะออกมาครับ
นี่ครับ
หักลงไปใส่มันลงไปครับ
นี่เลยครับ
สองตัว แกะมันออกครับนี่ครับ
นี่ครับ
นะครับ
นี่ครับ สำหรับปูดองของเรานะครับชูกระปุกหน่อยพี่ ปูดองของเรานะครับพี่บอยส่งทั่วประเทศนะครับ
นี่ครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับ
นี่ครับ ส่งทั่วประเทศครับแล้วก็ปลาร้าปูนานะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากปูนาอีกมากมายนะครับ
ครับ เป็นของยังสมาร์ทกำแพงเพชรครับปี 63 ครับ
ครับเป็นของยางสมาร์ทกำแพงเพชรนะครับ เนี่ยครับบูธของเราตั้งแต่รางผักเลยนะครับมาถึง บูธข้าวโพดนะครับเดี๋ยวผมอีกคลิปหนึ่งผมจะพาไปเยี่ยมชมนะครับแต่ละบูธว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เรามาดูพี่บอยนะครับตำส้มตำสูตรพี่บอยกันก่อนนะครับสูตรปูนานะครับ นี่ครับซิมเบิ้งนะครับ
ซิมเบิงซิมเบิง
โอ้เป็นไงครับพี่เป็นไงครับโอ้โห
เกมเจ็บหาย
นี่ครับ สูตรนี้เดี๋ยวเราจะตักให้ชมกันนะครับให้ชมให้ชิมกันนะครับ
ไม่เค็มไม่เค็มครับผมติดตลกครับ
นี่ครับ
อยากได้เปรี้ยวครับใส่มะนาวเปียงหนึ่งครับ
มะนาวเพิ่มนะครับ
ภาษาอะไรครับเปียงหนึ่ง
อันนี้เป็นปูปลาร้านะครับปูปลาร้า
โอ้ตำทีโต๊ะเตอะนี่ลกหมดเลยครับโอ้
น้ำปลาร้าปูนาและปูนาดองสมุนไพรนะครับ เป็นส้มตำปูปลาร้าสูตรสุธีราฟาร์มปูนานะครับ ยังสมาร์ทกำแพงเพชรปี63นะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพามาเยี่ยมชมนะครับทุกๆร้านเลยนะครับของยังสมาร์ทของเราว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรมาขายบ้างนะครับ ตอนนี้งานกล้วยไข่ของเราก็ผ่านไปวันนี้เป็นวันที่2นะครับของการจัดงานนะครับ จะมี
เดี๋ยวเลยครับ
วันที่
จับฟาบ
17 ถึง 26 นะครับ
ฟาบ
มาแล้วครับปูนาของเรานะครับ 17 ถึง 26 กันยายน
นี่ครับนี่ครับ
2563 นะครับงานนะครับนี่ครับมาแล้วครับ
วาบ
มาแล้วครับมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ฟาบ
หน้าตาดูดีมากเลยอ่ะ
อร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่น้ำปลาร้านี่แหละครับ
นี่ครับ น้ำปลาร้ากับปูนานะครับ ท่านเนี่ยครับ สนใจติดต่อได้นะครับ
รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ
ครับสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะครับหรือว่าสนใจติดต่ออยากจะไป ซื้อไปขายที่ร้านของตัวเองนะครับหรือว่าไปตำส้มตำขายก็ได้นะครับ
ส่งในและต่างประเทศ
ส่งต่างประเทศด้วยนะครับ
ส่งในและต่างประเทศ
ครับ
นี่ครับ
ในประเทศและต่าง
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ
ปูนาดองสมุนไพร
ส้มตำปูนาดองสมุนไพรนะครับแล้วก็น้ำปลาร้าปูนานะครับ เอาพี่บอยชิม นี่ครับเดี๋ยวพี่บอยจะชิมให้ดูนะครับ
ชิมก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาส้มตำจานนี้เดินทั่วงานนะครับให้เขาชิมนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับ
นี่นะครับ
ดูครับ
ผมว่ามันน่าจะอร่อยมากๆนะฮะ
นี่ครับ เป็นไงพี่ใช้ได้ โห
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ นี่ครับ
ลองได้ครับ
ประมาณนี้ครับ สิมเบิ้งสิมเบิ้ง
ใส่ผักหน่อย
นี่ครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะพามาช
จะลองอ่านตัว
มบูธของยังสมาร์ทนะครับแต่ละบูธนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับยาวไปถึงเนี่ยครับบูธที่มี Ysf เนี่ยเป็นของยังสมาร์ทกำแพงเพชรหมดเลยนะครับ4บูธนะครับพวกเราได้4บูธนะครับทีมงานของเรานะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับมีลูกชิ้นของวิมานดินฟาร์มด้วยนะครับมีของ พี่หนึ่งนะครับบ้านไร่เบญจฟาร์มนะครับเป็นข้าวโพดแดงนะครับเดี๋ยวเราจะพามาชมผลิตภัณฑ์ครับของแต่ละร้านนะครับแต่ละคนของยางสมาร์ทนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ